ความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้า ไว้หยัด มือลง
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในสุภวาระแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่สามมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีชัยนคร ขิดคณะ ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบห้า อันหาที่สุดมิได้ ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปในการพระราชพิธีสำคัญ ดังพระราชหฤทัยปรารถนา มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าแก่ประสบนิกร ตราบจิรัฐ ฐิติกาลเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
เคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้า ไว้หยัด
พระพุทธเจ้า
ร้องดังๆครับร้องดังๆ
เอา มโนและศีลกา
สามครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสองสามครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสอง หนึ่งครับ หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับ
ในสิบรุ่นต่อไปครับต้องจบการศึกษา อนาคตนายทหารใหญ่
บันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพครับหนึ่งครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับภาพนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพครับ
โอเคครับสวยงามครับ
ครับมองกล้องเลยครับ สองสามครับ หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับโอเคเรียบร้อยครับ
เอาเธอเอ้ยเอาปึ๊บมีแรงไหมเนี่ย มีแรงไหมนี่ลูกฮะ
ครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับ